Good morning. Hello. Hello. เนี่ย ตามติดชีวิตข้อยอีกแล้ว ตามติดชีวิตพี่ปาอีกแล้ว จะไปไส จะไปไส อิช โอ้โห แกมันร้ายเนี่ย เปอะ เปอะ วันนี้จะไปไหนลูก เปอะ วันนี้ไปไหน พี่เปอะ เสยตุด ฮัลโหล เฮ้ย ทางนี้ ไอ้ โอ้ย พอวอแพแวหายกว่าลิงลมเนาะ พอวอแพแวหายกว่าลิงลม เออ พี่ปาคือว่าให้หนูแนวนั้นล่ะพี่ปา เปอะคะ เปอะคะ